โทรแล้วก็ไม่ติด
คลื่นมันก็ล้มเหลว
วีมันก็โทรมาให้เอายามาให้แพ็คไอ้ส่งพัสดุมาให้ แล้วก็ต้มเนี่ย บอกพ่อหม้อดินที่ยังปิดละ
บางทีโทรยาว
อยู่
เลขหมายนี้
ตึกเดียวกับไอ้นกอะ
เมื่อสิ้นสัญญา